สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เรามาจอดแคมป์กันนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาจอดที่นี่นะครับ ที่นี่ก็เป็นบ้านต่างจังหวัดของเราเองนะครับ เราจะจอดนอนที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่วงนี้มีฝนตก ตกทั้งวันเลยนะครับ ทั้งเดี๋ยวก็ปล่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีลม ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างของบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เมื่อคืนนี้คือคืนวันที่ สิบ มิถุนายน อ๋อไม่ใช่ขออภัย เมื่อคืนนี้คือวันที่ สิบ คืนวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นคืนที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เราได้กางบ้านน้อยบนรถในการนอนของเรานะครับ คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ที่เราจะกางนอนนะครับผม เราก็ใช้งานมานี่ ประมาณหนึ่งปีกับอีกแปดเดือนนะครับ อ่า หนึ่งปีกับอีกแปดเดือน ที่เราใช้งานมานะครับ บ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ยังไม่ได้มีจุดไหนเสียหายรุนแรงนะครับ ก็พร้อมที่จะให้เราออกเดินทางท่องเที่ยว camping พักผ่อนนะครับ จริงๆในข้างล่างนี้ก็สามารถที่จะนอนได้นะครับ วันนี้ผมก็มานอนเล่นข้างล่างนี่แหละนะครับ ส่วนกลางคืนก็จะไปนอนข้างบนนะครับ วันนี้ก็เป็นการทดสอบไมค์ ทดสอบไมค์ที่หนีบปกเสื้อนี้นะครับผม ผมก็สั่งซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็จะลองใช้ดู เพราะว่าเมื่อกี้นี่เข้าไปทดลองใช้โปรแกรมแคป แคปคัทรู้สึกว่า เขาจะให้โหลด โหลดวิดีโอเข้าแต่ละไฟล์นี่ค่อนข้างนานกว่าเดิมนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นวันนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อเป็นวิดีโอแบบไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะครับ ก็จะพูดยาวไปเลย แล้วก็ภาพก็จะเป็นเป็นภาพนี้ตลอดไปเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เราก็ได้มาจาก ธาดาบ้านบนรถนะครับ ในราคาที่เราได้มาคือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นซึ่งเป็นราคา ตู้มือสองรีโนเวทนะครับ เป็นราคาตู้มือสองรีโนเวทที่เราได้มานะครับ ก็ได้มาทั้งชั้นล่าง นะครับชั้นล่างนี้ก็นอนได้นะครับ วันนี้ผมก็นอนข้างข้างล่างนี่แหละตอนกลางวันนะครับ จริงๆถ้าไม่ติดซุ้มล้อนะ ก็จะมีขนาด เท่ากับข้างบนเลยนะครับหมายถึงขนาด ความกว้างเนาะก็ประมาณสัก เกือบเกือบเมตรหกสิบครับประมาณเมตรห้าสิบห้านะครับ อันนี้คือถ้าไม่ติดซุ้มล้อนะ นอนคนเดียวก็นอนได้สบายเลย อ่าแต่ว่าสองคนก็อาจจะเบียดกันนิดนึงในข้างล่างนะครับเพราะว่ามีซุ้มล้อเนาะ ถ้าเราไม่อยากให้มัน ติดซุ้มล้อเราก็ต้องทำเตียงขึ้นมาให้สูงขึ้น เหนือระดับซุ้มล้อนะครับแต่ว่าหัวเราก็จะไป ชิดข้างบนจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น มีอีกวิธีหนึ่งที่ผมมองเห็นนะ ก็คือ ในส่วนท้ายนะครับ ในส่วนท้ายเนี่ยผมว่า อ่าเราสามารถที่จะนอนตรงนี้ก็ได้นะอ่า มันก็กว้างอยู่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถตอนเดียวเนาะ รถคันนี้คันที่ผมใช้นี่เป็นไททัน ตอนเดียวนะครับปีสองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบนะครับผม เป็นโตโยต้าเป็นมิตซูบิชิตอนเดียวเครื่องดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเป็น เกียร์ออโต้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่า อันนี้เป็นรถยนต์ที่เราใช้พื้นฐานจาก รถตอนเดียวนะครับผม สำหรับถ้าอากาศดีๆ อากาศนี่แหละอย่างฝนตกทั้งวันหรือช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมก็จะชอบเข้ามา อยู่ข้างใน ชั้นล่างบ้านน้อยบนรถของเรานะครับเพราะว่า ก็รู้สึกอบอุ่นดีนะครับแต่ว่าถ้าช่วงหน้าร้อน ก็จะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างบนนะครับข้างบนก็จะมี ตรงเทอเรสข้างบนนะครับตรงเทอเรสตรงนี้นะครับ ก็จะชอบไปอยู่ตรงนั้นไปรับลมจุดนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงหน้าฝน หน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ยก็อยู่อย่างนี้นะครับอยู่ข้างในอย่างนี้ได้ ข้างล่างนะครับผม ข้างล่างก็มีมุ้งไนล่อนด้วยนะครับ เปิด อันนี้เราก็เปิด ช่องหน้าต่างออกไป ก็กลายเป็นชั้นวางของด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เป็นผ้าตรงเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นผ้า จอโปรเจคเตอร์เก่านะครับก็มา ดี ไอ วาย ทำให้เป็น ออนิ่งหรือที่เป็นที่บัง บังฝนบังแดดได้นะครับระดับหนึ่งนะครับมีทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คือข้างล่างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รถตอนเดียวก็ค่อนข้างที่จะขนของได้เยอะนะครับ นี่ก็ผมก็ใส่ลังพลาสติกมา สามสี่ ลังนะครับ นอกนั้นก็เสื้อผ้ามีพวก เครื่องครัวนะครับห้องน้ำฉุกเฉิน อุปกรณ์ต่างๆเครื่องนอนที่นอนอะไรพวกนี้นะครับ คือสิ่งที่เราเตรียมมานะครับแต่ละทริปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ เราจะเอาของไว้บนรถเนี่ยแหละครับเราจะไม่ค่อย เอาลงไปนะครับ เราก็จะเอาไว้บนรถเลย จะมีแค่เสื้อผ้าที่เราจะต้องนำไปซักนะครับ เราถึงจะ เอาลงนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยจะได้เอาอะไรลงเท่าไหร่ก็ถือว่า สะดวกดีนะครับ ตั้งแต่เริ่มหน้าฝนปีนี้มานะครับตั้งแต่เดือน มิถุนา นี่ผมก็เอาแอร์เคลื่อนที่ขึ้นนะ อ่าน่าจะเอาขึ้นตั้งแต่พฤษภาแล้วล่ะ โอ้ไม่ใช่สิน่าจะเอาขึ้นตั้งแต่ช่วงหน้าร้อน นู่นนะตั้งแต่เดือน มีนาเมษานะ ผมเอาแอร์เคลื่อนที่ใส่ไว้นะครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับผม ตอนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ ผมเองก็ไปแคมป์ก็ ไปวันที่มีฝนตกหรืออากาศแดดร่มลมตกนะครับก็ ไม่ค่อยจะได้ใช้แอร์ เคลื่อนที่ ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่มี ตัวสำรองไฟอะไรเลยนะครับ เวลาเราไปเราก็ใช้ ไฟตามลาน กางเต็นท์ต่างๆนะครับ ผมก็ใช้ไฟตามลานกางเต็นท์ต่างๆเลย ถามว่า มัน ลำบากไหม มันลำบากไหมหรือมัน ไปได้ไหมผมว่ามันก็ไปได้นะ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกไป กางที่ไหนมากกว่านะครับ แน่นอนว่าถ้าเราเลือกไป ลานกางเต็นท์ที่ไม่มีระบบไฟอะไรเลยเนี่ยครับ การที่เรามีแบตลิเธียมมีอะไรอย่างเงี้ยมีแอร์ ยี่สิบสี่โวลต์สิบสองโวลต์อะไรก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่า สำหรับผมไปมาปีแปดเดือนนี่ครับ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งที่ไปนอนมาด้วยบ้านน้อยบนรถ ผมเองก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตามลาน ลานกางเต็นท์ที่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ การที่มีละมีไฟฟ้าให้ใช้ ก็สะดวกนะครับ เวลาเราจะใช้ไฟฟ้านะครับ ผมใช้ทำอะไรบ้างไฟฟ้า ก็พัดลม เปิดพัดลมใช้งานนะครับ เปิดพัดลมใช้งานตั้งแต่เข้าลาน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ เปิดพัดลมใช้งานนะครับ นอกจากนั้นก็ กลางคืนก็มีเปิดแสงสว่างนะครับ มีกาไฟฟ้าต้มกาแฟ มีกา มีหม้อต้มเล็กๆนะครับ บางทีเราก็ต้มมาม่าต้มอะไรกันอย่างนี้ก็หรือต้มหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบแบบต้มมาหัว <laughs> ก็ก็ดีก็ก็มีไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ ก็ดีตามลานนะครับ แล้วอีกอย่างถ้าเป็นลานเอกชนที่มีไฟฟ้านี่ก็ค่อนข้างสะดวกเวลาจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรต่างๆนานาก็มีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ แต่ก็มีหลายที่นะครับ ที่เราพอจะไปบ้างแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ อ่า มันก็มีสองลักษณะก็คือหนึ่งลานเขาบางลานเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนจะกำลังจะปิดแล้วนะ แต่ครั้งนั้นก็คือในระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีที่กลางแล้วนะครับ เราก็เลยไปขอเขานอนเราเคยไปนอนกับเขาเนาะอ่าอย่างนั้นนะก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เอาตัวรอดได้นะครับ วิธีการเอาตัวรอดโดยลักษณะของการที่ไม่มีลานนั้นไม่มีไฟฟ้านี่คือ เราก็ใช้เอ่อมีเรามีเตาถ่านนะ เรามีถ่านหุงต้ม มีเตาเตาถ่านแบบบ้านๆเราเนี่ยเตาถ่านหุงต้มกับถ่านกับที่ก่อไฟเราเนี่ยแหละครับอ่าเราก็มีจุดนี้นะครับอ่าเราก็มีจุดนี้ก็เอาคือในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าเนาะผมก็จะเตรียมอ่าสิ่งเหล่านี้จริงๆก็อยู่ในรถตลอดอยู่แล้วนะครับ หรือบางทีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบแก๊สกระป๋องนี่ครับ แก๊สกระป๋องตัวเนี้ยก็มีไว้ตลอดนะครับ มีไว้ตลอดนะครับ อันนี้เอาไว้ไม่ว่าจะมีไฟฟ้าหรือไม่มีไฟฟ้านะครับ บางทีก็ การทำอาหารหรืออะไรบางอย่าง ก็ต้องใช้เตาไฟฟ้านะครับ บางทีก็ใช้กับเตาไฟฟ้า เตาแก๊สกระป๋อง หรือบางทีก็ใช้กับ ที่พ่น หัวปืนไฟนะครับผมจะใช้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแก๊สกระป๋องก็ ต้องมีติดรถไว้นะครับ เผื่อมันไม่มีไฟฟ้า หรือบางทีบางลานนะ ที่เขามีไฟฟ้าก็จริงอะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าบางเวลาเนี่ยเขาอาจจะปิดไฟ เออหรือบางเวลาเขาอาจจะไฟไม่มาเลย ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้น มีไว้เป็นดีที่สุดนะครับ ในระบบ ในระบบของการเตรียมการในส่วนนี้ อันนี้เรื่องไฟเนาะ และ ล่าสุดนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อ พัดลมที่เป็นแบต เก้าสิบเก้า โวลต์ ใช้ใช้แบตตัวนี้นะครับ แบต เก้าสิบเก้า โวลต์ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้ดีอยู่นะครับ เวลาที่เราจะขึ้นไปกลางบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความ เคลื่อนที่ได้สะดวกนะครับ อ่าแบบมันเคลื่อนที่ได้สะดวก พอดีมันอยู่ข้างบนเนาะ ผมไม่ได้เอาลงมาให้ดูขอไปด้วย นะครับ ก็สั่งมาก็หลักร้อยเนี่ยแหละครับ ผมว่า พัดลมนี่มันมันจำเป็นอยู่ คือบางทีเนี่ยเราไป ในจุดที่ไม่มีไฟฟ้านั่นแหละครับ จริงๆผมเคยมีนะ ผมเคยซื้อแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อที่ผมซื้ออันนี้ มันเป็นยี่ห้อ สีขาวๆหรอกแบตมันเสื่อมนะครับ ซื้อแบตมาใส่ก็ ตัวสวิตช์ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยสั่งตัวใหม่ตัวนี้มานะครับ เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้ลงทุน ในจุดของแบตลิเธียมเนาะ แบตลิเธียมก็อาจจะลงทุน หลายพัน หรือต้องเป็นหมื่นนะครับ อ่า ถ้าจะใช้เป็นแอร์ด้วยก็น่าจะต้องเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะครับ เรายังไม่พร้อมขนาดนั้น ก็เลย ผมก็เลยสั่ง พัดลมในที่ว่านี่แหละครับ แบต เก้าสิบเก้า โวลต์ พอดีผมมีหลายตัว หลายตัวในที่นี้หมายความว่า